ไม่เอาเลยอ่ะ
ลูกแล้วสรุป
ว้าย มึงไม่เอารถมึงชนไว้ควาย กูเหลือเชื่อ เอารถกูไปชนรถกูพังอีกทีนี้
อยู่ที่นี่
ที่ไหนเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนิ่งไว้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 
นิ่งไว้
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ไว้เจ็บไว้เจ็บ
ไม่มีอะไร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 ตรงนี้ไม่มีอะไร
กลับมานั่ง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 
หิวข้าวเปล่าเดี๋ยวหูดับปะเนี่ย
ไม่หิว
ไม่ถ้าหิวก็ไปซื้อนะฝั่งตรงข้าม
มีคนให้มาแล้วคุณลุงให้มาแล้ว
ใช่หรอคุณลุงศิลาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
คุณลุงกินอยู่
ใช่กับใครคือกินจุ อุ้ย น้านี่หว่า สวัสดีน้ายังอ่ะสวัสดีแล้วสิเจอที่โรงพยาบาลแล้วออกเวรแล้วเหรอ
ว่า KJ2 ทั้งใจ
ใช่
จะไปขายยาไปเปล่า
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับ
ยาแกง50 เม็ด 150,000 เตล่าอยู่ปะวะเฮีย100ไปเนี่ย
ก็จะ
ไปขายยาไปไหม
เนี่ยวันนี้ความจริงจะเรียกมึงออกไปข้างนอกด้วยหรือว่า
เฮ้ยน้าสวัสดีครับ
ไปไหนครับ
สวัสดีสกอต สกอตอยู่เอ๊ะแม่งวันนี้ความจริงอ่ะจะไปเมกะบางนาเว้ยแต่ว่าไอ้บางอ่ะมันนัดไว้ตอนเที่ยงใช่ไหม
บางเขาไปดูบ้าน
เขาไปดูบ้านเลยครับใช่
ไอสัตว์แม่งไอ้กูโทรไปตอนบ่าย 3แม่งยังหลับอยู่บนรถอยู่เลย
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย
ช่วงนี้มันเหนื่อยจริงชีวิตแบบชีวิตแม่งแย่ว่ะ ชีวิตแม่งแย่อะต้องหาคนแยงอะ
ผมว่าผมจะไปเดินทางซะหน่อย
ที่ไหน
จังหยาบ แล้วก็ลันไซครับ
ไปดิ
ผมเห็นแพทใหม่มันอัพมามันเอารถไปย่อยในสแคปด้วย
มันก็ถ้าเกิดว่าสมมติจะไปรัดอะไปเลยเดี๋ยวเราขนกันไปเลยเนี่ยไปหมดเลย เซิร์ฟเองเลยเมื่อไหร่สัตว์
รอบิ๊บก่อนพี่รอบิ๊บก่อนอย่าเรียก official ครับ
ของจริงแล้วไอ้หนูหัวดำนี่คือชื่ออะไรอ่ะหนู
ลูกชาลีครับนะ
ลูกชาลีเหรอ
ชาลีชับปุยครับ
ชื่ออะไรนะ
แอนนาเบล
แอนนาเบลเด็กเฮียนะ
ว้าว
ใช่ใช่
เชี่ยอีลูนบอกเลย
พูดงั้นนะ
ลุงตอน ไม่แล้วเขาชอบด่าหนูเป็นเด็กเชี่ยหนูก็ เชี่ยให้
หนูก็เหี้ย
ใช่
ไม่เราจะลุยกันเมื่อไหร่บิลลี่
น่าจะอาทิตย์หนึ่งครับนะรอวิบผมไปนั่งดูมามัน8 วันแล้วล่าสุด
โอ้ยเฮียรออีก8 วันแล้วมึงพูดเหมือน
ไม่
วันนี้พรุ่งนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันวิบมาแล้ว8 วัน
ดูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ตอนแรกว่าจะเล่นในนี่แหละว่าจะเล่นไอซีเมนแต่ว่า ไม่น่าไหว
เฮียซีเมนบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่หมายว่าเราจะฟิวซีเมนแต่ว่าน้องๆไม่น่าไหวครับเพราะว่ามันต้อง on 24ถ้าเล่นซีมีเดียมมันจะพอได้ยืดหน่อย
เออ
เอ้ยผมมีเรื่องจะถามพี่ด้วยเอาเห็นพี่โพสหน้าเฟซเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เรื่องอะไร
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่า
อ๋อไอที่กูไอเนี่ยนะที่กูดีใจอะนะ
ใช่ใช่
อ๋อไม่มีอะไร
เรื่องอะไรพี่เลยดีใจเรื่องอะไร
ไม่รู้อะ
มีหญิงมาติดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงเพ้อเจ้อไอสัตว์ เฮ้ยเจมส์คาเมรูนอยู่กับใครอะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
เมียใหม่ป่ะเนี่ย
นี่เมียใหม่เหรอ
คนเก่าครับ
น้องส้มป่ะใช่ป่ะคนนี้
น้องส้มไหนอีก
มันดีแล้วสำหรับเธอ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ไปเปลี่ยนชุดกัน
มาละ ขอบคุณดาว300ดวงครับเจ้ขอบคุณครับขอบคุณครับผมได้ฟอร์โดนใช้ขอบคุณสำหรับดาวครับเจ้ขอบคุณครับ
ไม่ไปเปลี่ยนสีกระเป๋าบ้างดีกว่า
เฮ้ย ติดกุดย้อนติดหัวใครเนี่ย
หัวหนู หัวหนูนะ
น้ำโมโห
โอ้ เวียนหัวเลยเวียนหัวเลยไอ้เหี้ย
เออว่าไปขายยากเลย
ใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวมานะ
ด้า ด้า
ป่ะ
ชาลีกับแฟนอ่ะ
ชาลีกับแฟน นะกลัวละวาดแล้ว เฮ้ยทำไมหยิบมาใหม่ไม่ขายไม่ออกทุกทีเลยวะ รอสักครู่ครับมันอาจจะดีเลย์ใช่ครับ รอแป๊บนึงนะ
ใช่ใช่ เขา ไม่ก็เขาถามหาป้าไง
IGDB 2 1.4ไอ้เหี้ยร้อนตังจัด
ป้าก็ลองทักไปหาดู
ร้อนตังจัด เหี้ยตอนนั้นกูซื้อมา 1.6 ไม่น่ารีบเลย ยาบูด
ป้าป้าขออีกรอบ
ยาบูดอ่ะทุกคน ยามันบูด
โอเค ไม่ป้าขออีกรอบ โอเคโอเคแค่นี้แหละ ได้ อ๋อ โอเคโอเคป้า
ยามาจากพม่าเหรอ ทำไมวันนี้มาไวอ่ะ
มาไวตรงไหน
ปกติกลางวันไม่ค่อยเจอไงเจอแต่ตอนกลางคืนใช่ปะล่ะ
จะบอกว่าหนูจะไม่ค่อยอยู่ช่วงนี้นะ
ครับ ความเลย อยู่กลางคืนเข้าเวรใช่ไหม กูคุยกับใครอ่ะ
หนูไปเล่นหนูไปลงแก๊งอีกประเทศหนึ่งไว้อ่ะ
อ๋อเพศอื่น
ใช่
ขอโดนกระทืบตาย ไม่ได้ยิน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  <laughs> รถเสียงดัง <laughs> รถเสียงดังรถเสียงดัง สู้ๆนะ แต่เขาน่าจะสู้ไม่ไหวหรอกดูสภาพแล้วอะน่าจะโดนกระทืบตาย ได้ยินไหมเนี่ยคุยกับใครไหมเนี่ย
สู้ๆเรื่องอะไร
เอ้าก็ไปเล่นแก๊งไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็สู้ๆไง ไม่รอดหรอกเผลอๆโดนอุ้มเอ๋อด้วยเรียกทรงละ
ไม่ก็ไม่ต้องคิดถึงละกัน
อะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ไม่ต้องคิดถึงแล้วกัน สภาพ อืม
ไม่แล้วสรุปว่ายังงอนอยู่หรือเปล่า
งอนเรื่องอะไรอ่ะ ไอ้งอนเรื่องอะไร ไม่ได้งอนนะ จำผิดแล้วปะ
อ๋ออันนี้คิดไม่งอนถูกปะ
ไอ้งอนเรื่องอะไรอ่ะ เพิ่งลงรถครับไม่ใช่ผมครับเพิ่งลงรถเลยครับ โอเค ไอสัตว์อยากไล่จังอ่ะ แต่เขาอยากจับเราแหละ
เขาหมั่นไส้หรือเปล่าเขาหมั่นไส้พี่หรือเปล่า
โดนเสาเข้าไปลอยเลย